สวัสดีครับ สวัสดีนะครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ channel ทีเด็ดบอลป๋าโหมกนะครับ วันที่ 16 มิถุนายน 2567 นะฮะ วันนี้ก็มีทีเด็ด 4 ตัว 4 คู่มาฝากกันเหมือนเดิมนะฮะท่านผู้ชม ก่อนที่จะไปดู 4 ตัว 4 คู่วันนี้นะครับ เดี๋ยวเราย้อนกลับไปสรุปผลเมื่อวานก่อนนะฮะ สำหรับเมื่อวานนะโหเจ็บปวดรวดร้าวจริงๆนะฮะทำกำไรก็ทำกำไรไม่ต่อเนื่องนะครับ เมื่อวานนะฮะสำหรับหน้า YouTube นะครับตาย2นะครับ หาร1แล้วก็กินเต็ม1นะฮะโอ้โหบอลยูโรนี่ช่วงนี้เนี่ยนะครับมา2ทางคือบอลต่อนะฮะกับบอลสกอร์สูงนะครับวันนี้ก็ต้องพิจารณากันใหม่ว่าจะลงทุนด้านไหนท่านผู้ชมก็รอติดตามเลยนะฮะส่วนในกลุ่ม VIP นะครับก็ไม่ต้องสืบนะครับทำกำไรเหมือนเดิมนะครับไม่ว่าจะเป็นบอลเต็งนะฮะหรือบอลสเต็ปสเต็ปแตกอีกแล้วนะครับบอลสเต็ปนะครับชุดที่3นะครับถึงมันจะเข้า2หาร1เนี่ยแต่ตามหลักการเนี่ยก็ถือว่าสเต็ปแตกไม่ตายนะฮะท่านผู้ชม ดังนั้นเนี่ยนะครับตามสถิติแล้วเนี่ยนะครับสเต็ปป๋าแตกในกลุ่ม VIP นะฮะ5วันติดแล้วนะครับ ตั้งแต่วันที่ 10 11 12 13 14นะฮะ15นะครับ5วันติดแล้วนะฮะท่านผู้ชมนะเนี่ยใครอยากเข้ามาทำกำไรนะครับเข้ามาร่วมลุ้นร่วมเชียร์นะครับร่วมเป็นส่วนหนึ่งในสถิติของป๋าเนี่ยนะครับก็แอดไลน์มาทักไลน์มานะฮะท่านได้เป็นส่วนหนึ่งของสถิติแล้วท่านก็ได้ทำกำไรจากสถิติของป๋าด้วยนะครับนะในการเล่นบอลสเต็ปนะฮะแล้วก็บอลเต็งตามสโลแกนตามคอนเซปต์เหมือนเดิมว่าเข้ามากกว่าตายได้มากกว่าเสียกำไรมากกว่าขาดทุนนะครับเมื่อวานเนี่ยก็มีข้อผิดพลาดมากมายนะครับไม่ว่าจะเป็นใน YouTube หรือในกลุ่ม VIP นะครับดังนั้นเนี่ยวันนี้เนี่ยป๋าก็เอาข้อผิดพลาดนะครับมาแก้ไขปรับปรุงนะฮะให้มันดีขึ้นนะครับให้มันทำกำไรได้มั่นคงและยั่งยืนขึ้นกว่าเดิมนะฮะดังนั้นเนี่ย ใครที่ผ่านไปผ่านมาแล้วเจอคลิปป๋าแล้วนะครับนะยังไม่เคยมีโอกาสเข้ากลุ่มป๋ามาเลยหรือท่านอาจจะเคยอยู่ในกลุ่มนั้นกลุ่มนี้มานะครับก็ลองเปิดโอกาสให้กับกลุ่มป๋าดูสักครั้งหนึ่งนะฮะ มีคำหนึ่งที่คนเคยบอกไว้นะครับป๋าชอบคำนี้มากเลยนะฮะคุณเจอคนหลอกลวงมาทั้งชีวิตแล้วนะครับคุณไปเจอกลุ่มที่มันหลอกลวงของปลอมมาเยอะแล้วนะครับคุณลองเปิดใจให้กับของจริงดูสักครั้งหนึ่งท่านผู้ชมนะมันก็ไม่มีอะไรเสียหายนะถ้ามันจะทำให้ชีวิตในการเงินคุณดีขึ้นถ้ามันจะทำให้ชีวิตในการเล่นบอลของคุณดีขึ้นนะครับคุณก็ลองเปิดโอกาสสักครั้งหนึ่งแล้วกันท่านผู้ชมนะแล้วก็ในกลุ่ม VIP ของป๋านะฮะ มีกิจกรรมนะครับทายผลฟุตบอลยูโรนะครับทายถูกนะครับรับเงินรางวัลไปเลย500 บาทนะครับไม่ตุกติกแน่นอนคำว่าตุกติกเนี่ยไม่อยากพูดขยายรายละเอียดนะครับแต่คนที่ สายเนี้ยนะครับรู้กันดีอยู่แล้วว่าบางกลุ่มเนี่ยมันแจกแล้วมันมีกติกานู่นนี่นั่นมากมายนะครับแต่สำหรับป๋าเนี่ยนะครับไม่ต้องอะไรเยอะเลยนะครับคุณทายถูกคุณเอาไปเลยแค่นั้นเลยนะฮะท่านผู้ชมนะฮะสำหรับกิจกรรมในกลุ่มนะฮะสนใจก็แอดไลน์มาทักไลน์มาแล้วกันแล้วก็ มาลุ้นกันว่าวันนี้เนี่ยสเต็ปป๋านะครับจะแตกอีกเป็นวันที่ 6 ติดต่อกันหรือเปล่านะครับเพราะว่าแตกมา 5 วันติดแล้วท่านผู้ชมนะมาร่วมลุ้นร่วมเชียร์กันได้นะครับใครที่เข้ามาดูแล้วไม่เชื่อนะครับก็ย้อนกลับไปดูคลิปเก่าๆได้นะครับนะป๋าลงให้ทุกคลิปนะครับบอลเข้าป๋าก็โชว์ว่าเข้านะครับบอลตายป๋าก็โชว์ว่าตายนะครับไม่เล่ห์เหลี่ยมแน่นอนมีแต่ความจริงใจมอบให้เสมอนะฮะอย่างที่บอกนะครับโอกาสก็เหมือนไอติมนะฮะถ้าไม่ชิมก็ละลายแค่นั้นเองนะฮะฝากไว้คิดด้วยแล้วกันนะโอเควันนี้ไปดู4ตัว4คู่กันเลยครับผม มาเริ่มกันที่คู่แรกตัวแรกนะครับในศึกบอลถ้วยนะครับศึกไทยลีกครับนะฮะรอบชิงชนะเลิศระหว่าง บีจี ปทุมยูไนเต็ดนะครับ เจอกับเมืองทองยูไนเต็ดนะครับคู่นี้เตะสนามกลางนะฮะเตะเวลา 6 โมงเย็นนะครับท่านผู้ชม ก่อนที่จะมาดู rate ราคาตรงนี้นะครับเดี๋ยวเราไปดูเรื่องของสถิติข้อมูล head to head ข้อมูลเชิงลึกก่อนว่าเป็นอย่างไรบ้างนะฮะ คู่นี้นะครับเคยเจอกันมาหลายนัดนะครับแต่ป๋าขออนุญาตดู3นัดล่าสุดแล้วกันนะฮะตั้งแต่ปี 2023 ถึงปี 2024 ล่าสุดเนี่ยนะฮะเป็นทางด้านเมืองทองนะครับเอาชนะ2นัดนะครับ BG เนี่ยเอาชนะ1นัดแล้วก็เป็นบอลสกอร์สูง1นัดเป็นบอลสกอร์ต่ำ2นัดนะครับ ส่วนฟอร์ม5นัดล่าสุดนะครับของ บีจี ปทุมนะครับ5นัดล่าสุดนะครับไม่เคยแพ้ใครเลยนะครับชนะทั้ง5นัดนะครับแล้วก็กินเดิมพัน4นัดเสียเดิมพัน1นัดนะครับเป็นบอลสกอร์สูงเต็มเวลา4นัดต่ำ1นัดแล้วก็สูงแรกทั้ง5นัดเลยนะครับ ส่วนฟอร์ม5นัดล่าสุดนะครับ ของเมืองทองยูไนเต็ดนะครับโอ้โหฟอร์มเหมือนกันเลยนะฮะโหดพอๆกันนะครับสมกับเป็นคู่ชิงจริงๆนะฮะ เมืองทองยูไนเต็ดนะครับ5นัดล่าสุดก็ชนะทั้ง5นัดเลยนะครับแล้วก็กินเดิมพัน5นัดนะครับเป็นบอลสกอร์สูงเต็มเวลา4นัดต่ำ1นัดนะครับสูงแรก3นัดต่ำ2นัดนะครับท่านผู้ชมฟอร์ม5นัดล่าสุดของทั้งคู่เนี่ยต้องบอกว่าเลือกไม่ถูกเลยทีเดียวนะครับจะไปฝั่งไหนนะฮะเพราะว่าฟอร์มโหดทั้งคู่นะครับแต่ที่น่าสนใจคือ แนวทางบอลสกอร์สูงนะครับถือว่าไปในทิศทางเดียวกันนะครับนะ5นัดล่าสุดนะครับสูง4ต่ำ1ทั้งคู่เลยดังนั้นเนี่ยก็ไปดูราคาว่าราคาวันนี้เนี่ยจะเปิดมาอย่างไรท่านผู้ชมไปดูกันฮะ เรื่องของราคาป๋าขออนุญาตเช็คแป๊บหนึ่งนะฮะราคา ตอนนี้นะครับราคาก็ค่อนข้างที่จะชัดเจนพอสมควรนะฮะท่านผู้ชมฮันนี่แคปนะครับใน rate ราคาปปนะครับ สูงต่ำนะครับก็เปิดมาที่ราคา2ลูกครึ่งควบ3นะครับถือว่าเป็นราคาเกินเกณฑ์อย่างมากนะครับแล้วก็ยิ่งเป็นบอลรอบชิงยิ่งเป็นบอลถ้วยเนี่ยท่านผู้ชมมันเป็นบอลเกินเกณฑ์อย่างมากนะฮะเพราะว่าอย่างที่บอกนะครับ บอลถ้วยบอลรอบชิงเนี่ยนะครับสูงต่ำเนี่ยมันจะค่อนข้างต่ำเพราะว่ามันเป็นเกมที่กดดันนะฮะใครๆก็อยากได้แชมป์นะครับดังนั้นเนี่ยมันคิดว่าโอกาสที่จะมีประตูเนี่ยมันน้อยนะครับเลยมันสัดส่วนบอลเนี่ยเลยมันเปิดมาให้น้อยนะครับแต่ว่าคู่นี้ ใน rate ราคาปปเนี่ยนะครับ สูงต่ำเปิดมาถึง2ลูกครึ่งควบ3เนี่ยถ้าป๋าอ่านจากราคาน้ำนะครับนะราคาแบบเนี้ยมีโอกาสทำประตูทั้งคู่นะครับอย่างน้อยเนี่ย 1-1 นะครับ2เม็ดก็ยืนพื้นแล้วนะครับลุ้นเม็ดที่3กินครึ่งลุ้นเม็ดที่4กินเต็มนะฮะท่านผู้ชมนะยิงมายิงคืนแน่นอนนะฮะสำหรับคู่นี้นะฮะดูทรงแล้วอ่ะคู่นี้นะครับนะใครจะตามก็ตามนะครับใครไม่ตามก็สวนหรือข้ามไปก่อนเพื่อลดความเสี่ยงต่อการลงทุนนะฮะ สำหรับ บีจี ปทุมยูไนเต็ดนะครับเจอกับเมืองทองยูไนเต็ดคู่นี้ป๋าให้สูงนะครับในเรทราคา2ลูกครึ่งควบ3จัดไปตัวแรกครับผม มาต่อกันด้วยคู่ที่2ตัวที่2นะครับในศึกนอร์เวย์ดิวิชั่น2นะครับระหว่างแซนเนสนะครับเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเอ็มจอนดาแลนนะครับคู่นี้เตะเวลาประมาณ2ทุ่มตรงนะฮะก่อนที่จะมาดูเรทราคาตรงนี้นะครับเดี๋ยวเราไปดูเรื่องของสถิติข้อมูลเชิงลึก Head to Head กันว่าเป็นอย่างไรบ้างนะฮะ คู่นี้นะครับเคยเจอกันมาหลายนัดนะฮะแต่ป๋าขออนุญาตดู2นัดล่าสุดแล้วกันนะฮะ มีแค่ปี 2023 นะครับปี 2024 เนี่ยยังไม่เคยเจอกันเลยนะฮะ 2023 นะครับ2นัดล่าสุดก็เป็นทางด้านแซนเนสนะครับเอาชนะ2นัดนะครับแล้วก็เป็นบอลสกอร์สูง1นัดเป็นบอลสกอร์ต่ำ1นัดนะครับ ส่วนฟอร์ม5นัดล่าสุดนะครับของทีมเจ้าบ้านอย่างแซนเนสนะครับชนะ1แพ้4นะครับกินเดิม 1,100 เสียเดิม 1,400 นะครับเป็นบอลสกอร์สูงเต็มเวลา3นัดต่ำ2นัดนะฮะแล้วก็สูงแรกทั้ง5นัดเลยท่านผู้ชม ส่วนฟอร์ม5นัดล่าสุดนะครับของทีมผู้มาเยือนอย่างเอ็มจอนดาแลนนะครับก็เสมอ2แพ้3นะครับกินเดิม 1,100 ยก1เสียเดิม 1,200 นะครับเป็นบอลสกอร์สูงเต็มเวลา4นัดต่ำ1นัดนะฮะแล้วก็สูงแรกทั้ง5นัดเลยนะครับคู่นี้นะฮะมองจากสถิติ5นัดล่าสุดของทั้งคู่เนี่ยก็ถือว่าฟอร์มไม่ดีพอๆกันนะฮะแต่แนวโน้มที่จะทำกำไรจากบอลสกอร์สูงก็มีนะฮะแต่ต้องดูว่าราคาเนี่ยมันจะเปิดมาอย่างไรท่านผู้ชมนะขอแค่มันไม่ต่ำกว่าเกณฑ์ก็พอนะฮะไปดูราคานะฮะ คู่นี้โอ้โหราคาค่อนข้างชัดเจนมากนะครับท่านผู้ชมนะราคาแบบนี้ก็ไม่ต้องสืบนะครับฮันดิแคปนะครับเปิดมาที่ราคาเสมอ นะครับ สูงต่ำนะครับเปิดมาที่ราคา3ลูกนะฮะ3ลูกเนี่ยก็ถือว่าสูงแล้วนะครับยังไม่พอนะฮะไหลขึ้นมาเป็น3ลูกควบ3ลูกครึ่งนะครับราคาแบบนี้นะฮะไม่เล่นสูงไม่ได้แล้วท่านผู้ชมนะครับเจอราคาแบบนี้ใส่สูงเต็มระบบได้เลยนะฮะท่านผู้ชมดังนั้นคู่เนี้ยไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงนะฮะระหว่าง แซนเนสนะครับเจอกับ เอ็มจอนดาแลนนะครับคู่นี้ป๋าให้สูงนะครับในเรทราคา3ลูกควบ3ลูกครึ่งครับจัดไปตัวที่2ครับผม มาต่อกันด้วยคู่ที่ 3 ตัวที่ 3 นะครับในศึกยูโรปี 2024 นะครับแข่งที่เยอรมันนะครับคู่นี้เลยท่านผู้ชม ระหว่างโปแลนด์นะฮะเจอกับเนเธอร์แลนด์นะครับคู่นี้เตะเวลาประมาณ 2 ทุ่มตรงนะฮะก่อนที่จะมาดู rate ราคาตรงนี้นะครับเดี๋ยวเราไปดูเรื่องของสถิติข้อมูลเชิงลึก Head to Head กันว่าเป็นอย่างไรบ้างนะครับ คู่นี้นะครับเคยเจอกันมาทั้งหมด 5 นัด แต่ล่าสุดจริงๆเนี่ยนะครับมี 2 นัดล่าสุดตั้งแต่ปี 2022 นะครับก็ 2 ปีที่แล้วนะครับ เป็นทางด้านเนเธอร์แลนด์เนี่ยนะครับเอาชนะ 1 นัดนะครับแล้วก็เสมอ 1 นัดนะฮะเป็นบอลสกอร์สูง 1 นัด เป็นบอลสกอร์ต่ำ1นัดนะครับ ส่วนฟอร์ม 5 นัดล่าสุดเนี่ยของทีมโปแลนด์เนี่ยนะครับก็ฟอร์มดีมากนะครับ ไม่เคยแพ้ใครเลยนะฮะชนะ 4 เสมอ 1 กินเดิมพัน 4 ยก 1 นะครับแล้วก็เป็นบอลสกอร์สูง 3 นัดต่ำ2นัดนะครับสูงแรก 4 นัดต่ำ1นัดนะฮะฟอร์มดีมากนะครับสำหรับโปแลนด์ ส่วนอีกทีมหนึ่งนะฮะเป็นทางด้านเนเธอร์แลนด์นะครับก็ฟอร์มดีไม่แพ้กันนะฮะ5 นัดล่าสุดก็ชนะ 4 แพ้ 1 กินเดิมพัน 4 เสียเดิมพัน 1นะครับ เป็นบอลสกอร์สูงเต็มเวลา 5 นัดเลยนะครับแล้วก็เป็นบอลสูงแรก 4 นัดต่ำ1นัดนะครับฟอร์ม 5 นัดล่าสุดของทั้งคู่เนี่ยก็ถือว่าฟอร์มดีท่านผู้ชมแล้วก็ ถือว่ามีแนวโน้มมีโอกาสเป็นบอลสกอร์สูงกินเดิมพันนะฮะเดี๋ยวไปดูราคากันครับ อย่างที่บอกนะฮะว่าบอลทีมชาติบอลยูโรบอลโลกเนี่ยท่านผู้ชมเรื่องของสัดส่วนบอลเนี่ยมันไม่มีผลอะไรกับ การกินเดิมพันเลยนะฮะอยู่ที่ว่าใครจะเลือกผิดหรือเลือกถูกแค่นั้นเองนะฮะราคาก็เปิดมาตามใจนะฮะแต่ตามหลักการตามประสบการณ์นะครับ2วันที่ผ่านมาสำหรับบอลยูโรนะฮะ ฮันนี่แคปนะครับใน rate ราคาครึ่งลูกไหลขึ้นมา1ลูกเนี่ยนะครับแล้วก็สูงต่ำใน rate ราคา2ลูกครึ่งเนี่ยก็เป็นราคาที่ไม่น้อยเลยนะฮะหน้าบอลนะป๋าพูดตรงๆเลยว่าคู่เนี่ย ลังเลทั้งคู่นะฮะ จะไปบอลต่อก็เสียดายบอลรองนะครับจะไปบอลรองก็เสียดายบอลต่อดังนั้นเนี่ยจากประสบการณ์2วันที่ผ่านมาเนี่ยนะครับคู่เนี่ยป๋าขอไปบอลสกอร์สูงแล้วกันท่านผู้ชมนะฮะชอบก็ตามไม่ชอบก็สวนนะครับหรือลังเลก็ข้ามไปก่อนเพื่อลดความเสี่ยงต่อการลงทุนนะฮะอย่างที่บอกนะครับบอลทีมชาติป๋าก็ยอมเหมือนกันนะฮะชอบทางไหนไปทางนั้นนะครับบอลลีกทั่วไปเนี่ยป๋ายังเอาเทคนิคยังเอา วิธีการนะครับมาวิเคราะห์เรื่องของราคานงราคาน้ำสัดส่วนบอลอะไรได้นะครับแต่บอลทีมชาติเนี่ยมันใช้ไม่ได้เลยท่านผู้ชมดังนั้นเนี่ยชอบใครชอบมันแล้วกันแต่สำหรับป๋านะครับแนวทางของป๋าคือโปแลนด์นะครับเจอเนเธอร์แลนด์นะครับคู่นี้ป๋าให้สูงนะครับใน rate ราคา2ลูกครึ่งจัดไปตัวที่3ครับผม มาถึงคู่สุดท้ายตัวสุดท้ายนะครับคู่ที่4นะครับก็ยังอยู่ในศึกยูโรปี 2024 นะครับแข่งที่เยอรมันนะครับระหว่างสโลวีเนียนะครับเจอกับเดนมาร์กนะฮะคู่นี้เตะเวลาประมาณ สองทุ่ม59 ท่านผู้ชมก่อนที่จะไปดู rate ราคาตรงนี้นะครับเดี๋ยวเราไปดูเรื่องของสถิติข้อมูลเชิงลึก Head to Head ก่อนว่าเป็นอย่างไรบ้างนะฮะ คู่นี้นะครับเคยเจอกันล่าสุดเมื่อปี 2023 2 นัดนะครับเป็นทางด้านเดนมาร์กนะครับเอาชนะ 1 นัดนะฮะแล้วก็เสมอ 1 นัดนะครับเป็นบอลสกอร์สูง 1 นัดเป็นบอลสกอร์ต่ำ 1 นัดนะฮะท่านผู้ชม ส่วนฟอร์ม 5 นัดล่าสุดของสโลวีเนียนะครับก็ยังไม่เคยแพ้ใครนะฮะ 5 นัดล่าสุดก็เสมอ 2 ชนะ 3 กินเดิมพัน2ยก 1 เสียเดิมพัน2นะครับเป็นบอลสกอร์สูงแต่เวลา 2 นัดต่ำ 3 นัดนะครับสูงแรก 4 นัดต่ำ 1 นัดนะฮะ ส่วนอีกทีมหนึ่งนะฮะ เดนมาร์กนะครับ 5 นัดล่าสุดของเดนมาร์กก็ชนะ 3 เสมอ 1 แพ้ 1 นะครับกินเดิมพัน2เสียเดิมพัน3นะครับเป็นบอลสกอร์สูงเต็มเวลา 2 นัดต่ำ 3 นัดแล้วก็สูงแรก 3 นัดต่ำ 2 นัดนะครับฟอร์ม 5 นัดล่าสุดของทั้งคู่เนี่ยก็จะประมาณนี้เลยนะฮะท่านผู้ชมโอเคไปดูเรื่องของราคากันหน่อยนะฮะ ราคาเนี่ยนะครับก็ค่อนข้างที่จะสับสนนิดนึงนะฮะ ฮันดิแคปเนี่ยนะฮะจากครึ่งลูกเนี่ยนะครับไหลมาเป็นครึ่งควบลูกนะครับสูงต่ำจาก2ลูกครึ่งเนี่ยไหลหล่นลงมาเหลือ2ลูกควบ2ลูกครึ่งนะครับเรื่องราคาสัดส่วนบอลแบบเนี้ยนะครับราคาไหลขึ้นไหลลงแบบเนี้ยก็สำหรับป๋านะไม่มีผลเท่าไหร่นะฮะชอบใครชอบมันแล้วกันนะฮะสำหรับคู่นี้นะแต่ จากประสบการณ์2วันที่ผ่านมาเนี่ยป๋ารู้สึกว่า เมื่อก่อนเนี่ยนะครับเมื่อ ยูโรครั้งที่แล้วหรือครั้งก่อนเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยบอลรองเนี่ยจะพลิกๆนะฮะแล้วก็จะเซอร์ไพรส์กินเดิมพันตลอดนะแต่ว่า บอลยูโรปีเนี้ย2วันที่ผ่านมาไม่รอดพ้นบอลต่อจริงท่านผู้ชมดังนั้นคู่เนี้ย ป๋าก็ ขอไปที่ชอบแล้วกันนะฮะใครชอบอะไรไปนั้นแล้วกันนะฮะไม่จำเป็นต้องตามป๋าก็ได้นะครับแต่แนวทางป๋าคือต่อเดนมาร์กนะครับในเรทราคาครึ่งควบลูกจัดไปฮะตัวที่4ครับเดี๋ยวตามไปดูสรุปทีเด็ดท้ายคลิปด้วยนะครับไปดูกันเลยครับผม ก่อนที่จะไปสรุปทีเด็ด4ตัวท้ายคลิปวันนี้นะครับก็ฝากไว้ด้วยนะฮะท่านผู้ชมทีเด็ดที่ป๋าโชว์อยู่หน้าจอนี่นะฮะคือทีเด็ดที่ป๋าให้ในกลุ่ม VIP จริงๆนะฮะแล้วป๋าก็โชว์ทุกวันนะครับใครที่เพิ่งเข้ามาเห็นเพิ่งเข้ามาติดตามเนี่ยลองย้อนกลับไปดูได้นะครับป๋าไม่พูดปากเปล่าแน่นอนนะครับพูดปากเปล่าได้ปากแตกแน่นอนท่านผู้ชมนะดังนั้นเนี่ยนะครับ สถิติของป๋านะครับบอลสเต็ปเนี่ยนะฮะ แตกมา 5 วันติดแล้วนะครับนะป๋าจะทำลายสถิติเดิมคือ 11 วันติดนะครับก็มาช่วยลุ้นช่วยเชียร์ได้ว่าป๋าจะทำลายได้หรือเปล่านะครับแล้วก็บอลเต็งเนี่ยตามสโลแกนป๋าเลยนะครับอยู่กับป๋านะครับเข้ามากกว่าตายได้มากกว่าเสียกำไรมากกว่าขาดทุนนะครับแล้วก็ยังมีบอลเที่ยงบอลบ่ายบอลเย็นบอลเช้านะครับบอลเช้าเนี่ยป๋าก็ให้ไป7ตัวนะฮะก็รอลุ้นอยู่นะฮะเตะ 9:30 นนะครับตอนนี้ป๋าก็อัดคลิปประมาณ 9 โมงท่านผู้ชมนะก็เตะไม่จบเลยยังไม่เอามาโชว์นะฮะก็สนใจนะครับน่าเรียนเชิญได้เลยป๋าไม่ได้บังคับใครเลยนะฮะอยู่ที่ความคิดของท่านนะฮะท่านคิดได้ก่อนก็รวยก่อนนะฮะเคยได้ยินไหมฮะคำเนี้ยนะฮะคิดได้ก่อนก็รวยก่อนนะครับคิดได้ที่หลังก็รวยช้าหรือหมดโอกาสรวยเลยก็ได้นะท่านผู้ชมนะดังนั้นเนี่ย ป๋านะครับมอบโอกาสนะครับในการเข้ากลุ่มทำกำไรกับป๋าเนี่ยแล้วป๋าก็อยากขอโอกาสนะครับให้ท่านเข้ากลุ่มมาได้ป๋าให้ได้ป๋าเนี่ยนะครับนำท่านทำกำไรจากฟุตบอลซะหน่อยนะฮะอย่างที่บอกนะครับการพนันเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ไม่ดีหรอกนะฮะเลิกได้เลิกนะครับแต่ถ้าเลิกไม่ได้เนี่ยหาทางยังไงเล่นยังไงให้มันมีกำไรมากกว่าขาดทุนดีกว่าท่านผู้ชมนะ ดีกว่าเป็นหนี้เป็นสินดีกว่าหมดตัวนะฮะดีกว่าครอบครัวแตกแยกครอบครัวชิบหายนะฮะดังนั้นเนี่ยการเล่นการให้นะครับทีเด็ดของป๋าเนี่ยนะครับจากฟุตบอลเนี่ย ทีเด็ดป๋านะครับไม่เคยทำให้ใครชิบหายนะครับทีเด็ดของป๋าไม่เคยทำให้ครอบครัวแตกแยกทีเด็ดของป๋านะครับไม่เคยทำให้ใครหมดตัวนะฮะ มีแต่ได้มากหรือได้น้อย ไม่ได้ไม่ได้เลยเนี่ยก็เสียนิดหน่อยไม่บาดเจ็บนะฮะแค่นั้นเองนะดังนั้นเนี่ยใครที่ ได้เจอคลิปนี้แล้วได้เห็นคลิปนี้แล้วได้ยินสิ่งที่ป๋าพูดแล้วเนี่ยนะครับท่านไม่ต้องเชื่อคำที่ป๋าพูดก็ได้อย่างที่ป๋าบอกนะครับพูดปากเปล่าได้ปากแตกนะฮะท่านลองมาสัมผัสด้วยตัวท่านเองนะครับใครที่คิดว่าเจ๋งคิดว่าเก่งคิดว่าแน่นะครับคิดว่าตัวเองเอาตัวรอดจากวงการนี้ได้เนี่ยก็เรื่องของท่านนะครับป๋าก็ยินดีด้วยที่ท่านทำได้นะครับแต่ ใครที่ยังทำไม่ได้เนี่ยนะครับยังเอาตัวรอดจากวงการนี้ไม่ได้เนี่ยท่านผู้ชมก็ขอร้องนะฮะ หยุดเก่งหยุดหลงตัวเองนะฮะก็ลองเปิดใจเปิดโอกาสใหม่ๆดูนะฮะเผื่ออะไรมันจะดีขึ้นในชีวิตนะครับก็ฝากไว้แค่นั้นเองนะฮะก็โอกาสก็เหมือนไอติมถ้าไม่ชิมก็ละลายนะครับยังย้ำคำนี้อยู่เสมอนะฮะโอเค ไปดูสรุปทีเด็ด4ตัววันนี้กันเลยนะครับ ตัวแรกนะครับ บีจี ปทุมนะครับคู่นี้เป็นบอลรอบชิงเนาะแต่ราคาเนี่ยมันน่าเล่นบอลสูงซะเหลือเกินท่านผู้ชมดังนั้นคู่นี้ป๋าก็ให้สูงในเรทราคา2ลูกครึ่งควบ3นะครับ ตัวที่2นะครับ แซนเนสนะครับเรื่องของราคาเรื่องของฟอร์มเนี่ยพอไปด้วยกันได้แล้วก็ราคาสวยมากๆในการเล่นบอลสกอร์สูงนะครับป๋าก็ให้สูงไปในเรทราคา3ลูกควบ3ลูกครึ่ง มาถึงบอลยูโรนะครับอย่างโปแลนด์เนี่ยนะฮะก็ป๋าเอาประสบการณ์จาก2วันแรกนะฮะที่เจอมานะครับมาปรับปรุงมาปรับใช้ก็คู่เนี่ยป๋ามองว่าน่าใส่ไปที่บอลสกอร์สูง2ลูกครึ่งนะครับใครที่ไม่เห็นด้วยก็เลือกตามที่ชอบได้เลยนะฮะจะไปบอลต่อบอลรองบอลสูงบอลต่ำก็แล้วแต่ท่านเลยนะฮะส่วนตัวที่4ตัวสุดท้ายนะครับ คู่เนี่ยนะฮะป๋าก็เอาจาก2วันแรกนี่แหละนะครับมาปรับใช้ดูในวันที่3นะว่ามันจะทำกำไรหรือเปล่านะแล้วแต่ความชอบนะครับบอลทีมชาติเนี่ยป๋าก็เอาตัวเองไม่รอดเหมือนกันนะฮะใครมีความชอบแบบไหนก็ไปอย่างนั้นเลยนะครับเพราะบอลทีมชาติเนี่ยป๋าเนี่ยนะครับทำกำไรจากฟุตบอลด้วยเทคนิคนะครับดังนั้นเนี่ยป๋าใช้เทคนิคไม่ได้ป๋าก็ไม่รู้จะใช้อะไรนะฮะดังนั้นใช้ความชอบแล้วกันนะฮะถ้าเป็นบอลลีกปกติทั่วไปเนี่ยป๋าจะใช้เทคนิคในการทำกำไรนะครับท่านผู้ชมลองสังเกตดูได้ป๋าไม่มีพูดลอยๆแน่นอนให้ตัวไหนเนี่ยมีเทคนิคทุกตัวนะครับในการทำกำไรแต่ว่าบอลทีมชาติอย่างที่บอกนะครับมันใช้เทคนิคอะไรไม่ได้เลยนะครับอยู่ที่ความชอบแล้วกันดังนั้นคู่นี้ป๋าก็ให้ต่อเดนมาร์กนะครับในเรทราคา ครึ่งควบลูกใครไม่ชอบก็สวนได้เลยหรือใครมีทางไปทางไหนก็ไปได้เลยท่านผู้ชมนะ4ตัววันนี้ก็จะประมาณนี้นะครับขอบคุณทุกท่านนะครับที่เป็นกำลังใจดีๆนะครับที่เป็นแรงผลักดันดีๆสำคัญสำคัญให้ป๋าได้ทำคลิปต่อมาเรื่อยๆนะครับป๋าก็ไม่รู้ว่าป๋าจะทำคลิปนะฮะ อีกนานแค่ไหนก็ไม่รู้เหมือนกันนะฮะอาจจะหมดไฟเร็วๆนี้ก็ได้ไม่รู้คำตอบนะฮะดังนั้นเนี่ย ตอนเนี้ยที่ป๋าทำอยู่เนี่ย ป๋าไม่ได้อะไรเลยนะครับแต่ป๋าอยากจะ เชิญคนที่ สายเดียวกับป๋าเนี่ยเพราะป๋าเคยเจ็บมาก่อนเคยเป็นอย่างทุกคนเนี่ยฮะเป็นหนี้เป็นสินนะครับโดนแดกหมดตูดก็เคยเป็นมาหมดนะครับดังนั้นเนี่ย ก็อยากจะคืนโอกาสนะครับแล้วก็อยากทำความดีสักครั้งหนึ่งก่อนที่ป๋าจะหยุดทำ YouTube ไปนะฮะใครที่สนใจในการทำกำไรเนี่ยนะครับก็เรียนเชิญได้เลยแอดไลน์มาทักไลน์มาแล้วกันท่านผู้ชมฝากไว้แค่นี้นะฮะขอบคุณทุกกำลังใจที่มีให้กันนะครับนะขอบคุณทุกการติดตามนะฮะสำหรับวันนี้สวัสดีครับ